สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรดับฝันเพื่อไทย ชี้ก้าวไกลกระแสไม่แผ่ว ย้ำใครบอกจะไม่จับมือพลังประชารัฐ ไม่ยกนายกให้ อย่าลืมคำพูด จตุพรพรหมพันธ์ประเมินเพื่อไทยครองอันดับหนึ่งแต่ไม่แลนสไลด์ เหตุก้าวไกลกระแสแรงไม่แผ่ว ด้านซีกรัฐบาลปัจจุบันภูมิใจไทยยังเหนือกว่าทุกพรรค ย้ำ ใครบอกไม่จับมือพลังประชารัฐ ไม่ยกนายกให้ อย่าผิดคำสัญญา น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนใครเป็นต่อ โดยประเมินการหาเสียงของทุกพรรคการเมืองว่ายังไม่มีพรรคใดได้เปรียบเด็ดขาด ส่วนใครและพรรคใดประกาศสัญญาอะไรไว้ ต้องจดจำให้ดี หากผิดคำพูดประชาชนจะออกมาขับไล่ทันที นายจตุพรกล่าวว่าถึงที่สุดแล้วเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้ง แต่จะได้เสียงจำนวนเท่าไหร่ยังไม่ชัดเจน ส่วนการประกาศบัญชีรายชื่อน่าสนใจอยู่2คนก็คือ นายชัยเกษม นิติสิริ ลำดับที่ 10 และลำดับที่ 22 นางประวีนุช อินทปัญญา เมียของพลเอกนพดล อินทปัญญา เพื่อนสนิทของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นมือประสานและรู้จักแกนนำเพื่อไทยอย่างดี เมื่อเมียมาอยู่เพื่อไทยมีโอกาสได้เป็นสสแน่ๆ จึงน่าสนใจ ส่วนนายชัยเกษม เมื่อมาลงสสบัญชีรายชื่อในลำดับที่ 10 แล้ว จึงไม่น่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนที่ 3 ของพรรคเพื่อไทย ดังนั้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 อาจจะมีดีลพิเศษสำคัญอย่างที่คาดไม่ถึงก็เป็นได้ จึงไม่ควรประมาทว่าจะไม่มีใครอีก สำหรับนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 2 ของพรรคเพื่อไทย เสนอนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหาร แต่ถูกสื่อโซเชียลโจมตีกรณีลูกชาย2คนยังไม่เกณฑ์ทหาร แต่นายเศรษฐาโชว์ใบสด9ยืนยันผ่านการเกณฑ์ทหารนั้น ตนเห็นว่าใบสด9เป็นเพียงใบแสดงการขึ้นทะเบียนทหารของชายไทยที่อายุครบ 17-18 ปี ไม่ใช่ใบผ่านการเกณฑ์ทหาร ซึ่งเป็นใบสด43 เมื่อมาสำแดงใบสด9คนก็หัวเราะกันทั้งเมือง เพราะไม่ใช่ใบผ่านการเกณฑ์ทหาร จึงเป็นความผิดพลาดในการต่อสู้อย่างรุนแรง ดังนั้นนายเศรษฐายิ่งอธิบายก็ยิ่งเข้าตัว ยิ่งเป็นการปล่อยไก่ เพราะใบสด9เป็นเครื่องยืนยันว่า ยังไม่ได้เกณฑ์ทหาร อย่างไรก็ตาม ถ้าผ่อนผันหรือเลยเวลาผ่อนผันแล้ว สัสดีในพื้นที่ควรทำความจริงให้ปรากฏ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ประชันวิสัยทัศน์ ผ่านสรัญวุฒิ สรัญเกต ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง การนำเอานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม มาอยู่เวทีเดียวกันกับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ น่าสนใจ น่าสนใจพอๆกับการนำเอานายสรัญวุฒิ สรัญเกต มานั่งสดุดีความยอดเยี่ยมล้ำเลิศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอมยิ้มอยู่ไม่ห่างนัก ต้องยอมรับว่าการบริหารจัดการของ The Standard โดยกระบวนการเล่นบทเป็นคนกลางโดยออฟชัยนันท์ประสบความสำเร็จ ก่อให้เกิดเสียงฮาดังขึ้นอย่างไม่ขาดสาย ถามว่าความมันของเวทีดีเบต ประชันวิสัยทัศน์จะมาจากองค์ประกอบใด ตอบได้เลยว่ามาจากการหาคนจากพลังประชารัฐ จากพรรครวมไทยสร้างชาติมานั่งประจันหน้ากับคนจากพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล ยิ่งเชิญคนจากพรรคไทยภักดีเข้ามาแจม ยิ่งมากสีสัน เพียงเห็นนายสรัญวุฒิ สรัญเกตออกมาพูดชูความยอดเยี่ยมของพลเอกประยุทธ์ก็ถือว่าควรค่าแก่เวลาที่สูญเสียไป เมื่อเห็นรอยยิ้มจากนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรกลายเป็นนายสรัญวุฒิ สรัญเกต นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเป็นฝ่ายเรียกเสียงฮา เป็นการเรียกเสียงฮาโดยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ไม่จำเป็นต้องขบคิดหามุกเหมือนที่ทำงานหนัก เมื่อขึ้นเวทีปราศัยครอบครัวเพื่อไทย เพียงเห็นรอยยิ้มจากนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็เต็มอิ่ม ภายใต้ความขึงขังของนายสรัญวุฒิ สรัญเกต ชัดเจนเพราะภายใต้การเสนอเลิกแบงค์พันปราบคอร์รัปชันของคุณหมอก็เฉียบคมยิ่ง เหนือกว่าการ cover ของแจ๊สชวนชื่นหลายเท่า การจัดเวทีดีเบต ประชันไม่ว่าจะจากมติชนทีวี ไม่ว่าจะจากไทยรัฐ จึงเฉียบ เป็นความเฉียบที่ทุกคนรอคอยว่าเมื่อไหร่คิวในการขึ้นเวทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาเยือน หากได้เห็นก่อนพฤษภาคมก็ถือว่าเป็นบุญ ความคืบหน้าล่าสุด แรมโบ้อีสานนำทีมขอพรย่าโม ฟุ้ง คนอีสานหนุนประยุทธ์ ผลงานแก้จนประจักษ์ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งรับผิดชอบดูแลผู้สมัคร 20 จังหวัดภาคอีสาน พร้อมนายจำลอง ครุฑขุนทศ นำผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติ ทั้ง 16 เขตเลือกตั้งของจังหวัดนครราชสีมา ไปสักการะขอพร ท้าวสุรนารี หรือย่าโม ณ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เขตเทศบาลนครราชสีมา เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะเดินทางไปยื่นใบสมัครที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นได้นำผู้สมัครทั้งหมดลอดประตูชุมพล ซึ่งเป็นประตูเข้าเมืองโคราช และเดินพบปะหาเสียงไปตามร้านค้าต่างๆ สองฝั่งถนนจอมพล ท่ามกลางการต้อนรับจากประชาชนอย่างอบอุ่น นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติภาคอีสานกล่าวว่า จากการลงพื้นที่ทางภาคอีสานของว่าที่ผู้สมัครของรวมไทยสร้างชาติได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี เห็นได้จากโพลความนิยมในตัวของพลเอกประยุทธ์ดีวันดีคืน และอยู่อันดับต้นๆของทุกโพลแสดงว่าคนอีสานต้องการให้ลุงตู่ได้กลับมาทำงานต่อ เพราะที่ผ่านมา 8 ปีมีผลงานประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจน และการดูแลสวัสดิการของทุกกลุ่ม นายเสกสกลกล่าวต่ออีกว่าที่สำคัญจุดเด่นของนายก คือไม่มีการทุจริต ไม่คดไม่โกง แม้แต่บาทเดียว ตนจึงมั่นใจว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้รับความไว้วางใจจากชาวอีสาน เลือกผู้สมัครของพรรคเข้าสู่สภาอย่างแน่นอน ส่วนจะได้กี่ที่นั่งก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน มั่นใจว่าที่ผ่านมานั้นลุงตู่ได้สร้างผลงานเป็นอย่างรูปธรรม ประชาชนชาวอีสานได้ประโยชน์จริง ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรฟันธง ทักษิณปิดปากได้ไม่นาน เชื่อเปิดปากก่อนสัญญา 16 พฤษภาคมนี้แน่นอน นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ผ่านทางประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนตรงเป้า โดยไม่เชื่อว่าคุณทักษิณชินวัตรจะทำได้ตามประกาศยุติรายการ Clubhouse จนถึง 16 พฤษภาคมนี้ เหตุเพราะฝ่ายตรงข้ามจะยั่วยุในสิ่งที่ทนไม่ได้ จนต้องตระบะแตก แล้วต้องออกมาพูดก่อน 16 พฤษภาคมตามที่ประกาศไว้ นายจตุพรมั่นใจว่าตนอยู่ใกล้ชิดทักษิณมาตลอด 29 ปี ย่อมรู้พฤติกรรมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลาดังนั้น การประกาศครั้งนี้ของทักษิณตนจึงหวังให้ตัวเองคาดการผิดที่บอกว่าทักษิณไม่สามารถหุบปากได้นานจนถึง 16 พฤษภาคม ขอให้เชื่อขนมกินได้ว่าต้องมาพูดก่อนเวลาประกาศไว้แน่นอน ผมไม่เชื่อว่าทักษิณจะหุบปากได้จนถึง 16 พฤษภาคม 2566 ได้จริง และที่ต้องยุติรายการ Clubhouse ชั่วคราวนั้น เกิดจากการต่อรองบางอย่างขึ้นใช่หรือไม่ นายจตุพรถามในฐานะคนที่เคยรู้จักพฤติกรรมมาอย่างรู้ไส้รู้พุงกันดี 29 ปีที่เคยสัมพันธ์กันมา พร้อมทั้งระบุถึงการต่อรองว่า มีอยู่2สถานก็คือ มั่นใจจะชนะเลือกตั้งอย่างเบ็ดเสร็จแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องหาเรื่องอีก กับมีเหตุเข้าข่ายการยุบพรรคอย่างเบ็ดเสร็จแล้ว จึงถูกบอกให้หยุด โดยจะเห็นการปราศัยของพรรคเพื่อไทยในช่วงหลังๆนี้จะระมัดระวังตัวมากขึ้น มีเกราะข้อกฎหมายมายันรองรับไว้ แต่การพูดก่อนหน้านี้ได้เข้าข่ายยุบพรรคอย่างมีผลสมบูรณ์ไปแล้ว